สวัสดีครับพบกับช่องเชฟกระทะหล่น Channel อีกแล้วนะครับกับการทำเมนูอาหารง่ายๆสไตล์บ้านๆวันนี้ก็จะมานำเสนออีกเมนูหนึ่งครับซึ่งต้องบอกว่าถูกใจคออาหารแน่นอนครับนั่นก็คือเมนูยำรวมมิตร โดยวัตถุดิบหลักของเราก็จะมีอันดับแรกจะเป็นหมูสับนะครับแล้วก็จะมีเกี๊ยวปลา หมูยอกุ้งลวก ลูกชิ้นปลา ปูอัด วุ้นเส้น หอมหัวใหญ่ซอยแครอทซอย มะเขือเทศหั่นเป็นชิ้น แล้วก็มีต้นหอมขึ้นฉ่ายซอย ส่วนน้ำยำของเราก็จะใช้เป็นน้ำปลาซีอิ๊วขาว น้ำมะนาว พริกแดงจินดาบดหยาบนะครับแล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บ น้ำกระเทียมดองแล้วก็ผงปรุงรสครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยครับ เอาละครับเรามาเริ่มขั้นตอนการทำยำรวมมิตรกันเลยนะครับอันดับแรกเราก็มาตั้งน้ำลวกวัตถุดิบกันก่อนครับ เราก็ตั้งน้ำให้เดือดครับ เดี๋ยวเราลวกวุ้นเส้นก่อนครับ วุ้นเส้นเนี่ยพอเราลวกเสร็จเราก็จะนำมาแช่น้ำไว้นะครับ ลวกแค่ไม่นานครับแป๊บเดียวเท่านั้นสำหรับวุ้นเส้น โอเคครับพอเส้นเริ่มใสแล้วเราก็จะตักขึ้นมาแช่น้ำไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เส้นเนี่ยติดกัน หลังจากนั้นเราก็เริ่มลวกปูอัดนะครับ ปูอัดเนี่ยสุกมาแล้วนะครับไม่ต้องลวกนานนิดเดียวครับแล้วก็เอาขึ้น ลูกชิ้นปลาครับ ลูกชิ้นปลาก็ลวกสักครู่นะครับ แล้วก็ตักมาพักไว้ ตามด้วยหมูยอครับ แล้วก็ใส่เกี๊ยวปลาลงไปลวกครับเกี๊ยวปลาเราจะลวกนานนิดหน่อยครับ เอาละครับ ตอนนี้เกี๊ยวของเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ วิธีการดูง่ายๆเลยก็คือเกี๊ยวเนี่ยจะลอยขึ้นมา แล้วก็สีจะใสขึ้น เดี๋ยวเราก็ตักมาพักไว้นะครับ ส่วนหมูสับเราก็ได้ทำการลวกมาแล้วนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับหมูสับ หมูสับเนี่ยเราใช้วิธีรวนในกระทะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำน้ำยำกันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มขั้นตอนวิธีการทำน้ำยำกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ใส่น้ำปลาลงไปครับ น้ำปลาเราใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ เพิ่มความกลมกล่อมไปอีก1ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวครับ ใครชอบจัดจ้านก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ ของเราใส่ไป2ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บอีกประมาณ1ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็เริ่มคน ละลายน้ำตาลปี๊บก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำกระเทียมดองครับ ใส่ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส นิดหน่อยครับ ตามด้วยพริกแดงจินดาบดละเอียดนะครับ สีสันหน้าตาแสบซีดเลยครับ เราก็มาชิมดูก่อนนะครับว่ารสชาตินี่ถูกใจหรือยัง น้ำยำเราก็จะออกเปรี้ยวเค็ม ออกหวานเล็กน้อยนะครับ ตัดเปรี้ยวนิดหน่อยครับ ใส่น้ำมะนาวเพิ่มลงไปอีกประมาณ1ช้อน หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มใส่เครื่องกันครับ วัตถุดิบของเราทั้ง ปูอัดลูกชิ้นแล้วก็หมูยอ รวมไปถึงเกี๊ยวนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตามใจชอบเลยนะครับ เมนูนี้ทำง่ายมากๆ ตามด้วยกุ้งที่เราลวกไว้แล้วนะครับ ลงไป เกี๊ยวปลาครับ หรือใครจะใส่วัตถุดิบอื่นทดแทนก็ได้นะครับ ถ้าหาวัตถุดิบพวกนี้ไม่ได้ ตามด้วยหมูสับครับที่เราเอาไปรวนในกระทะไว้นะครับ วุ้นเส้นครับใส่ลงไปเลย ก็คนให้เข้ากันครับ ตามด้วยผักต่างๆครับทั้งหอมหัวใหญ่แครอท แล้วก็มีต้นหอมขึ้นฉ่ายแล้วก็เป็นมะเขือเทศนะครับใส่ลงไปเลย เพิ่มสีสันน่ารับประทานครับ หลังจากนั้นก็คลุกให้เข้ากันอีกรอบครับก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับเมนูยำรวมมิตร สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆครับ นี่แหละครับยำรวมมิตรของเรา ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเชฟกระทะหล่น Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อไป สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้นะครับใครอยากให้เราทำเมนูอะไรบอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเมนูอะไรนั้นรอติดตามชมกันได้ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เชฟกระทะหล่นขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ